ดีค่ะสาวเยอรมันค่ะ
คลิปเลยจ้า สวัสดีค่ะพี่โจพารวย
ค่ะ
แนวทางไทยเนาะค่ะเอาเชิญพี่โจเว้าก่อนค่ะ
แนวทางเพื่อนบ้านข้ามโขงนะคะมาถึงรัฐบาลไทยแล้วบัดนี้สุเทียก็ตามแต่เพื่อนบ้านกันเนาะค่ะข้ามโขงมื้อนี้ก็ มาทางลอตเตอรี่ไทยเนาะค่ะสลากกินแบ่งไทย สนับสนุนของไทย <laughs> งวดที่แล้วให้158ไปเข้า3ตัวหน้าเนาะ815โอ้ย3ตัวหน้างวดนี้ได้ตัวใดบอกเลยเด้อ3ตัวหน้า <laughs> 3ตัวหน้า
อัน ปากกับแปดเนาะพี่เนาะ หนอนกันเป็นหนึ่ง815ตรงๆเนาะ
แม่นจ้ะ ฝันว่าได้อ้วกเป็นหนอนเนาะอ้วกเป็นหนอน
หนาจ้ะ ค่ะเห็นเอามือไปจับ
และมือก็ได้จับ มือก็ไปจับไส้เดือนอีกนะ
ค่ะแมน
ก็เลยมีทั้งห้ามีทั้งห้าทั้งหนึ่งทั้งแปด
ไส้เดือนก็เป็น ไส้เดือนมันเป็นน้ำ เอ้ามันเป็นน้ำแปดมันไส้เดือนเขาว่าแมนบ่พี่กับได้ยินแต่คนว่าไส้เดือน มันสายพันธุ์เดียวกับป่าเขาวางสีแม่นบ่
จักแล้ว
มันก็บ่ฮู้เห็นเขาวางสั่นล่ะอันล่ะหนูก็เลยว่าเลขมันสิอยู่โตเก่างวดนี้ เอ้า
เพิ่นว่าจังไดเสี่ยงฝันน่ะบ่
ลุงหันกับพิษเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่เนาะ
ค่ะ
17มกราเลขออก 878 972เนาะ3ตัว972
ค่ะ
2ตัวคือ02เนาะให้มา08 เสียดายเนาะเหมือน08เนาะเฮาหลักศูนย์ก็ได้
ค่ะ
หลัก990ก็ถือว่า
ค่ะ
พลาดไปก็บ่แน่นี่ค่ะเลขเก่าสาวเยอรมันนี่อาจจะมาออกรอบนี้เนาะเลขเก่าสาวยังมีอะไรบ้างมี608 288 308นะเลขเก้าเนี่ย แล้วก็มี9008เนี่ย เลขบ่หลายที่สาวเยอรมันนี่เลขแค่หน่อยๆหนึ่งรัฐบาลไทย ก็
ค่ะ
เสียดายมันนี่ฝันเมื่อคืน
เพิ่งหันไป
ฝันและบ่เมื่อคืนนี่เพิ่นว่าจั่งใดก็ฝันเมื่อคืนเว้าความฝันฟังแหน่
บอกว่าเลขต้องโตเก่าพี่งวดที่แล้วมันก็บอกว่าอยู่โตเก่า ในใบเก่ามันก็มี20น่ะนะพี่บ่ได้จับมา งวดที่แล้วน่ะ
อืม
เพราะว่าหนูลืมหนูกลับมาจากซื้อของเมื่อยๆหนูก็เลยลืมจับเอาเลขในใบเก่ามา
ใบ
เพราะว่าทั้งที่เพิ่นบอกหนูว่าเลขในใบเก่าเด้อเพิ่นว่า
ใบเก่า
ในใบเก่ามี20อีหลี
ใบเก่าของงวดวันที่ 2 มกราใช่ไหมล่ะ
ใบเก่าของมัน ค่ะ วันที่ 2ค่ะ
2 มก งวด2 มกราของรัฐบาลไทยแม่นบ่
มันมี 02 ค่ะแม่นค่ะมันมี0220ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เพิ่นก็บอกว่าเลขอยู่ในใบเก่า แต่บัดที่นี่หนูลืมจับออกมาเพราะว่าหนูมันจะซื้อของเมื่อยๆแล้วหนูก็เลยลืม
เดี๋ยวสิหา
พอเลขออกมาโอ้ยลืมจ้ะ
เดี๋ยวหาใบเก่ากันเด้อ ใบเก่า2 มกราสาวเยอรมันทวนก่อนเนาะ
ค่ะ
ทบทวนความหลังความจำก่อนว่า
ค่ะ
เพิ่นเส้นของสาวเยอรมันนี่
มันมี
เพิ่นมาแบบใดจั่งใดนี่นะคะ
คันเพิ่นบอกว่าเลขอยู่ ค่ะมันสิอยู่โตเก่านี่พี่งวดนี้เพิ่นก็ว่ามันสิอยู่ในใบเก่า กับโตเก่านี่ล่ะสองอย่าง
ฮะ อ่ะมาเบิ่งเนาะงวด
หนูก็เลยว่า
อ่ะมาดู
งวดวันที่2 มกรามันมี20ค่ะ
มีค่ะนี่เด้20แล้วก็มันก็มาออก
ค่ะนั่นล่ะ
เนี่ยให้เบิ่งเนาะค่ะเทียบแบบว่าคือ ของสาวเยอรมันนี่เพิ่นฝันแบบเป็นคนมีเซนส์เสี่ยงเลขแล้วจั่งซี้นะก็สิถามว่า เลข จั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะปรากฏว่าเพิ่นก็บอกว่า สิบอกว่าแต่อยู่ อิหยังเกาะเพิ่นว่าอยู่ใบเก่าหรือเลขเก่าเกาะ
ในโตเก่าในจ้าในโตเก่าในใบเก่าจังซี่นะค่ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้บ่
โตเก่ามันก็ ได้แม่น
อะ
แล้วที่นี่มันก็ตรงตรงเลย02 วันที่ 16คือกันพี่
มาย้อน มาย้อนดู
ค่ะวันที่16คือกัน
อ่ะ
เพิ่นบอกว่าเลขอยู่ในใบเก่ามันก็แม่นอีหลีหลอก06แม่นบ่ล่ะพี่ วันที่16มาปล่อยเลข06มันมาออกวันที่2 มกรา
อืม
เพิ่นสิบอกแต่หนูเลขอยู่ในใบเก่าน่ะนะพี่มันตรงเป๊ะๆเลย
เดี๋ยว หาของ
สัตว์สองงวดหรอก
ใบ หาของบัญชีเก่าใส่เนาะรัฐบาลไทย
16 มกรา วันที่16เดือน12นั่นน่ะพี่มันออกกัน ของวันที่2 06มันบอกว่าเลขอยู่ในใบเก่า ตรงเป๊ะ06คันเพิ่นบอกมาว่าเลขอยู่ในใบเก่ามันสิออก
บ่แม่น บ่แม่นเอาทิ้งไปแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอกสารนั่นรัฐบาลไทยเก่าสงสัยมันหลายโพดมันเก็บบ่ไหวก็เลย ชุดเก่าๆรัฐบาลไทยรู้สึกเสีย ไปแล้วดิทิ่มไปแล้วล่ะ อันนั้นแม่นบ่ฮะ
ถ้าบ่เป็นหยังกับเอา ปัญหาบ่เห็นกัน เอาไหม
เห็นแต่นี่
เริ่มต้นไหมเพราะว่า
เดี๋ยวเด้อนี่เด้อรัฐบาลไทยขอพูดนิดนึงของ
วันที่
รัฐบาลไทยวันที่
วันที่ 16 เดือน12
2รัฐบาลไทยวันที่2 มกรา เลขมันมี20นะคะสาวเยอรมันเสี่ยงความฝันเพิ่นก็บอกว่าอยู่ใบเก่า เนาะ มานี่มาดูเนาะค่ะ2 มกรามาดู17
ค่ะ
มกราเลขออก02เนาะค่ะใบเก่ามันมี20เนาะค่ะนี่ เนี่ยจะเป็นเลขล่างส่วนงวดย้อนหลังกลับไปอีกแต่ว่าเอกสารทิ้งไปแล้วแต่จำได้อยู่คือของงวดวันที่16 ธันวาเนาะ
16
16 ธันวานี่สาวเยอรมันให้06หรือ60เนอะ
ค่ะแม่น 306ค่ะ
306บ่
306มันออก จ้ะงวดถัดมามันออก706ค่ะ
จ้ะน่ะเพิ่นก็บอกว่าอยู่ใบเก่าอีกแม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะ
บาดนี้
เพิ่นสิบอกแต่ว่าเลขอยู่ใบเก่าโตเก่าจังซี่นะมันก็สิแม่นเป๊ะๆเลย
บาดนี้เลข
งวดนี้เพิ่นก็บอกอีกแล้ว
บาดนี้เพิ่นก็บอกว่าอยู่ใบเก่าอีก
ค่ะแม่น
ใบเก่าอีกก็สิมีหยังแน่นี่
ใบเก่าคือโตเก่าจังซี่นะ
ใบเก่านี่ก็มี908 05 451 4608เนาะ158 288 901 208
ค่ะแต่เลขหน้ามันออก 158ก็ต้องเอาแล้วค่ะเพราะว่ามันออกกันเลขหน้าไปแล้วดี
จ้ะ
158ตัดออกไปเลยเพราะมันออกเลขหน้าแล้วค่ะวันที่นี่ลูกกระจับมานี่ล่ะค่ะนี่เอา เบิ่งเลขเลยเนาะค่ะเนาะเอาเลขเลยเนาะ
ค่ะมาค่ะ เดี๋ยวเขียนอันนี้ก่อน
สามตัว ตัวมีสี่หาง
เขียนอันหัวข้อก็ไม่ได้เขียน <laughs> เว้า
ห้าหางค่ะ
อธิบาย เดี๋ยวเด้อค่ะรัฐบาลไทยนี่เราก็นานๆทำคลิปก็สิอธิบายเพิ่นฟังก่อนนะเดี๋ยว FC สิบ่เข้าใจนะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เพิ่นจั่งใดมาแบบใดจั่งซี้นะเนาะ รัฐบาลไทย
ค่ะแต่หลักร้อยหนูมัก6กับ8น่ะนะพี่
อ่ะงวดที่ 3
ตอนนี้หนูมักหลักร้อย6กับ8หนูก็เลย มีเลขกันสามคู่ห้าหาง เพราะว่าหนูสิเอาจับหลัก8เพื่อมันเข้าคือตอน852ตอน852มันเข้าตรงๆงวดนั้น หนูก็เลยหาหลักร้อยให้มันได้มักเลข6กับเลข8หลักร้อยตอนนี้
สาวเยอรมันไทยเนาะค่ะเบิ่งไทยเนาะค่ะเป็นไทยเนาะเอาง่ายๆของวันที่
ค่ะ
1เนาะค่ะกุมภา1 กุมภา69 เนาะค่ะ
1 กุมภาค่ะ
ตรงกับวันอาทิตย์เอาเขียนวันอาทิตย์นำ
ค่ะ
คือดู มันมีไทยมีลาวนะ ของสาวเยอรมันนี่
ค่ะเอา
เพราะฉะนั้น
เบิ่งหัวข้อเนาะค่ะเนาะ
ให้เบิ่งหัวข้อดีๆเนาะค่ะว่าบ่แม่นเอาไทยไปซื้อลาวเอาลาวไปซื้อไทยโอ้ถูกซ้ำก็สิว่า1 กุมภา 69
บ่แน่เด้
ไทยซื้อลาวลาวซื้อไทย
ก็จังอัน 07ค่ะก็จัง07มันก็อาจออกแล้ว แต่หนูเฮ็ดเลขไทยไว้แล้วหนูบ่ได้เสี่ยงแม่นบ่ล่ะ เพราะเลขกัน07นั่นน่ะอายุพี่แก้วเพิ่นย่าง70เพิ่นขึ้นรถเนาะที่ฝันมื้อนั้น
เออแม่นแม่นแม่น
ขึ้นรถ69ย่าง70พุ่นนะ
เลขลาวเนาะ
หนูก็เลยเขียนเลขไปเสี่ยงมันก็ไปออกจ้ามันก็ไปออกลาวซ้ำบัดทีนี้
เนาะ
หนูก็เลยว่าคันมันออกลาวแล้วมันก็บ่แน่อาจสิมาไทยได้เนาะพี่เนาะ
เสียดายเนาะ
เฮาก็กันทุนไว้เอา
เดี๋ยวจังไปเว้าคลิปลาวก็แล้วกันเพราะว่า
จ้า ซื้อลง
จังไปเว้าคลิปลาวเนาะเดี๋ยวมันสิสับสน
จ้า ลงทุนเฮาก็กันทุน
มา
กันทุนเอาเนาะค่ะเนาะมันออกเล่าแล้วหนูก็สิเอามาไทยนะตอนนี้เอาสามตัวค่ะสามตัวมีห้าหางนะคะ
มีเลข
608ค่ะ
608บ่จ้ะ
608ค่ะ ค่ะ
608ค่ะ
808ค่ะ
808ค่ะ
308ค่ะ
308ค่ะ
807ค่ะ
807ค่ะ
645ค่ะ
645ค่ะ
เลขสองตัวมีเจ็ดหางค่ะ
มาค่ะ
แปดหาง27 27ค่ะ
มาค่ะ27แล้ว
07 07 08ค่ะ
07 08ค่ะ
54แล้วก็75ค่ะ
54และ75ค่ะ
17กันเบิ้ล11ค่ะ
อีหยังก็75อะไรเนาะยังอีก
17 1 17 17ค่ะ
17แล้วก็อีหยังจ้ะ
แล้วก็11ค่ะ
11ค่ะ
ถ้าเบิ้ลมันก็สิเบิ้ล11ครบแล้วค่ะเน้น
7ชุดบ่
6
มี7คู่บ่
ค่ะ 6 1 2 3 4 5 6 7ค่ะ7คู่ค่ะ
จ้ะมาค่ะเน้นค่ะ
นับผิด ตอนแรกก็ว่าสิกลับอันนี้นำกลับ2772นำหนูเลยบ่กลับให้เพิ่นกลับเอาเนาะค่ะเนาะเน้น608ค่ะ
608จ้ะ
808ค่ะ
808ค่ะ
07 3โต2โตค่ะบัดที่มี07 08ค่ะ
07 08จ้า
27แล้วก็17ค่ะ
27แล้วก็17เอา
ค่ะเน้นซ้ำนี่ค่ะ
02 02ให้เพิ่นนำแน่หยังหรือว่าเลขเก่าไหม
เน้น
ให้เพิ่นเป็น20ไปซะเนาะ
ถ้าแม่นอยู่เพิ่นว่าเลขเก่านะค่ะ หนูย่านเพิ่นบ่มักกันนะพี่ก็เอากันไว้เนาะค่ะเนาะกัน02นำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นว่าเลขก็ได้โตเก่าใบเก่าเนาะค่ะเนาะ
20นะให้เป็น20ก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กัน
20ก็กันทุนเนาะค่ะเนาะคือ
จ้ะ
กันทุนเอา
เดี๋ยวความฝันที่ว่าแฟนถูกแทงกัน3แผลนั่น
เพราะว่าเพิ่นบอก
บ่เอามาเพื่อนบ้านบ่ เอ้ยบ่เอามารัฐบาลไทยบ่ อันเพื่อนถูกแทงกันไหม 3 แผล
สิเอาอายุ ถ้าสิเอาอายุอันอายุเล่าเอาอหย่างสีพ่อสอติคนมาก
เอา
ฝันแบบนี้มันสิออกพ่อสอเนาะ
พศกับอายุเพิ่นเพื่อนสาวเยอรมันนี่อายุ62ที่ว่าเพิ่นถูกแทงกัน
ค่ะ
6
25ค่ะ2506ค่ะ
อะ
พศ2506
ขอตามฝันแน่เนาะค่ะฝันสาวเยอรมันเนาะ
เอา
ฝันว่าเพื่อนอายุ 62 ปี
เพราะว่าฝัน
อายุเพิ่นน่ะ62ปี ย่าง63เนาะค่ะ62ย่าง63เนาะ
ค่ะ
ย่าง 63
ค่ะถูกแค่3
มานี่เพิ่นเกิดพ.ศ.หยังฮะเอ้ยเกิด วันที่เท่าไหร่ก่อนวันที่3 เนาะ
วันที่ 3ค่ะ วันที่3กันยายนค่ะ
เกิด3เนาะ03กย กันยาเดือน9สายมันเอ้ย เลข
ถ้าออกลาวไปแล้วค่ะออกลาวไปแล้ว39
แม่นพ.ศ. 2 หยังก็
แต่มันก็เป็นเลขตัวเก่า
พ.ศ.หยังก็
250 2506ค่ะ
เกิด2506มา เพิ่นโดนแทง3แผลเนาะค่ะ คันเฮาวิ่งรูด3มื้อวานนี่เฮาก็ได้เนาะพูดถึงเนาะ
ค่ะแม่
ฟันแม่น
3 ก็ได้9ก็ได้หมู่ว่านนี่พี่
บัดนี้คันวิ่งรูดนี่ตัวเดียว
3 แผล
รัฐบาลไทยวิ่งรูดตัวเดียวตัวใดจ้ะ
ลูกมัก8ค่ะเพราะว่าเลขมันสิมา08
อะ วิ่งรูด
8 นี่แหละค่ะ
ที่8เนาะ
ค่ะเพราะว่า
เด่น 8
ฝันเก่าค่ะเนาะจ้ะอันนี้ฝันเก่ามันบอกให้ตามเลขตัวเก่าใบเก่าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าฝันหากเป็นนอนน่ะนะ
จ้ะ
นั่นแหละมันก็เลยตามเลขตัวเก่าค่ะ
เด่น8เนาะ
แล้วก็นอกนั้นก็เป็นอายุของหนู อายุ54เนาะค่ะเนาะ
อายุสาวเยอรมัน54 54 เต็มเนาะเน้น54นะ
ค่ะ
แต่ว่า มันบ่น่าเกี่ยวกับอายุสาวเยอรมันดอก
ค่ะ
น่าสิเป็นเกี่ยวกับหนอนหรือเปล่าก็บ่จัก
แม่นบ่พี่ เพราะว่ามันเคยแม่นอยู่ดอกพี่มันคันหนูเคยฝันมันออกเกี่ยวกับหนอนเด้
อืม
งวดนั้นเข้าบนล่างเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
มันก็เกี่ยวกับหนอนทั้งนั้น เข้าข้างบนออก805ข้างล่างมันออก80งวดนั้น
จ้ะ
เข้าบนล่างปี 65
แต่ว่าเลขมันมีบนมีล่างนะ อย่าไปเล็งใส่แต่บนหรือล่างบ่แน่ดิ54นี่อาจจะหนีเลข64มาออก54ก็ได้เด้อ
จ้า จ้าแม่
<laughs>
เอาจับเลขสามตัวนั่นเด้ที่645หนูว่าตัด64มากกับกันในเด้อค่ะเด้อ
เนาะ
กันไว้นิดๆหน่อยๆ แต่มันนั่น บ่อยากตัดหลายนะเกรงใจ FC เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลยเอาออกมาแต่54ค่ะ645เอาเน้น ครบแล้วเนาะค่ะเนาะ
เน้นเน้นแล้วจ้ะ
เอาฝันเด้พี่ทวนฝันถ้าทวนฝันล่ะสิบัดนี้
ฝันความฝันของ
จะเอาตัวใด
สาวเยอรมันนี่ฝันว่าเพื่อนน่ะนะเพื่อนเพิ่นน่ะเป็นผู้ชายถูกผู้ชายรุมฆ่าเนาะ ผู้ชายรุมฆ่าหลายหลายรุมแทงแหมเอาเหล็กแหลมแทงอะแทงได้3แผลแต่ว่าเพิ่นบ่ตายเนาะเลือดเต็มอยู่เนาะเพิ่นบ่ตายนะคือไม่เสียชีวิตอันนั้นคือ
ค่ะ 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 เลือดเต็มหน้าอก
แต่ว่าบ่เสียชีวิต
เลือดเต็มหน้าอกแล้วก็นอน
บัดนี้ แต่ว่าศูนย์ก็มันมาอยู่เลขลาวเมื่อวานนี่เนาะที่เพิ่นออกอะเนาะ
ค่ะแม่น
อืม
ค่ะ
บัดนี้เรา
แล้วก็มีศูนย์หนูก็บอกพี่อยู่ว่าอัน เพิ่นบ่ตายเลขบ่มีศูนย์หนูก็ว่าแต่หนูมักศูนย์อยู่นั่นเด้พี่หนูก็บอกพี่ว่าหนูมักศูนย์อยู่เนาะ
จ้ะ คันสมมุติว่า
มีศูนย์อีหลีจ้ะแต่อายุพี่เกีย
คัน6บ่มา ก็สิเป็น8ทันทีบ่หรือจั่งใดหรืออาจจะเป็นเลข06นี่ก็ระวัง9กับ6นำแหน่กลับหัวเนาะเท่านั้นล่ะเลขที่ควรระวังเนาะ มี6กับ 9 นั่นแหละ
ค่ะ เพราะว่า เลขมันอยู่ในใบเก่าพี่หนูบ่เอาแต่มาแต่90เพราะว่าหนูว่าเลข90มันเป็นไปยากกันนะ เพราะว่าหนูสิเอาเลขที่หนูฝันว่าหนูไปหากเป็นหนอนเนาะหนูก็สิเอาแต่เลขกลุ่มนี้มา90หนู
จ้ะ
ว่ามันเป็นเลขที่ออกยากหนูก็เลยบ่เอามาค่ะพี่วันอาทิตย์นำ
เอากลับ 09นำแน่นะคะ
เอา มันอยู่ในนี่แล้วล่ะพี่เลข
กลับฝันให้นำแน่6เป็น9 เท่านั้นล่ะ
มันสิหลาย
จ้ะ
จ้าจับให้มันจับเอาค่ะพี่เพราะว่ามันหกก็เป็นเก้าได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขที่ออกยาก90น่ะ80มันเคยออกอยู่ เอาหนูมักกลุ่มนี่ล่ะมันอยู่ในนี่ล่ะพี่มันได้แล้วหนูว่านั่นน่ะนะเพราะว่า
จ้ะ ค่ะ
ทางเลขแล้วมันก็สิบอกหนูว่าเลขอยู่ในตัวเก่าใบเก่าแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
เอา พี่ได้ครบไปแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ ก็ขอบคุณ
ที่ทวนเลขเราบอก
<laughs> เอาโซ่อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ทวนเลขจักลืมจำบ่ได้จักทวนบ่ทวนเลยได้คุยก็เลยลืมเนาะสาวเยอรมันนะคะรัฐบาลไทย1 กุมภาพันธ์2569ตรงกับวันอาทิตย์นะคะมี3ตัว608
ค่ะ ค่ะ
808 308 807 645เนาะค่ะ3ตัวจับที่608และ808 เน้นให้ เนาะค่ะ2ตัว2ชุด เลข3ตัวส่วนเลข2ตัว27 07 08 54 75 17 11 20เน้นที่27 07 08 54 17แต่ว่าหาซี่บ่ได้เน้นดอกแอดเน้นให้ซื่อๆเพราะว่าเป็นอายุเพิ่นเนาะที่ว่าฝันเกี่ยวกับลวกเป็นนอนนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้
มัน
ก็เด่น8เนาะอันงวดนี้ขอให้เป็นสายวิ่งรูดเป็นเด่นตัวนึงแล้วคือเด่นที่8เนาะ
เลขฝัน
บัดนี้ฝันอายุ
ค่ะ
สาวเยอรมันนี่โอ้บ่แม่นฝันอายุเพื่อนของสาวเยอรมันที่ว่าถูกแทง3แผลผู้ชายนะแต่ว่าไม่ตายอายุ62เนาะย่าง63ก็อย่าลืมกัน9ไว้นำแน่ค่ะ62 63หรือ92 93นะจ๊ะ เกิดวันที่3เพิ่นเกิดวันที่3กันยานี่คือเดือน9เนาะ2506กัน09นำแน่เด้อ06 09เขียนไว้อยู่เนาะค่ะ ชอบก็เอาบ่ชอบก็บ่ว่ากันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ไปพิจารณาดูเนาะ ขอเขียน93มานำแน่ค่ะเพราะว่ามันมีเลขติด6ก็เลยต้องกันเป็น9คันว่าหลายกับเลือกเอาเนาะค่ะให้เลือกเอาตัวที่ชอบ ก็แล้วกัน ฟังจากปากสาวเยอรมันว่าเพิ่นว่าจังได เลขอยู่ใบเก่าชุดเก่าชุดเก่ามีอย่างแน่ช่วยเบิ่งแล้วเนาะค่ะ
เน้นไปจับลอตเตอรี่ได้เลยค่ะเด้อ308ค่ะ
อัน
308
เลขหน้า
มันอาจสิมาเลขหน้าค่ะ
308เป็นเลขหน้าบ่บัดนี้
ค่ะ
เอาบัดนี้ <laughs> มาร์กไว้ก่อน
เพราะว่าบนหันมันเป็น 152ค่ะงวดนี้ก็สิเป็น308
เอาบัดนี้ 3
เพราะเพิ่นก็บอกเลขมันตกเก่าก็เลย ค่ะเอาจับเลขหน้าไว้เด้อนะคะเด้อ
30นะ
เอาได้ครบเวลาแล้ว
08กับ 608เนาะ308กับ 608 เดี๋ยวไปหาเลขหน้าจ้ะ
ค่ะ อันที่ยัน เลขมาไว้308ค่ะเอาได้เวลาแล้วเนาะค่ะเนาะพี่
จ้า
อวยพร ให้ FC ขอให้โชคดีนะคะพรุ่งนี้ให้รวยยกช่องค่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสาวเยอรมันมากๆเนาะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ FC แฟนช่องของทางช่อง YouTube โจพารวยนะคะขอให้สาวเยอรมันมีสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นเนาะค่ะหันหน้าไปทางใดเป็นเงินเป็นทองเด้อสาวเยอรมันขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่โจพารวยเช่นกันนะคะและ FC ทุกท่านค่ะพรุ่งนี้ขอให้ได้รวยยกช่องนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ แนวทางสาวเยอรมันนะคะรัฐบาลไทยคันเลขเพิ่นมาแบบนี้เพิ่นมาจังซี่เส้นเพิ่นก็ดีเนาะค่ะเส้นเพิ่นแม่นยำมากๆเนาะเพิ่นมาอยู่ใบเก่า หรือเลขตัวเก่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสองงวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นว่าเลขอยู่ใบเก่า06ก็อยู่ใบเก่าก็มาออกงวดถัดมาเนาะค่ะแล้วก็02เนาะค่ะ20ก็อยู่ใบเก่าก็มาออกงวดถัดมาอีกเนาะค่ะงวดนี้เลขใบเก่ามีหยังแหน่ก็ช่วยเบิ่งแล้วเนาะค่ะก็ตามนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่ สาวเยอรมันเซนส์แรงคนฝันแม่น เป็นคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะก็ยอมรับเนาะค่ะแต่ว่าผู้ใดมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นแนวทางไทยหรือ ลาวเนาะค่ะสาวเยอรมันบอกว่าให้ร่วมไปทำบุญกับปู่เสือเนาะค่ะ ให้ผู้ใดอยากร่วมบุญ ที่แนวทางตัวเลขของสาวเยอรมันเพิ่นบอกให้เข้ามันแม่นเนาะเพิ่นอยากทำบุญสร้างบุญก็คือ ให้ร่วมโอนไปที่ปู่เสือได้เลยเนาะค่ะเพราะว่าปู่เสือเพิ่นได้เฮ็ดทางเข้าวัดเนาะ ตามนั้นเด้อคุณพ่อคุณแม่ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสนับสนุนซื้อลอตเตอรี่ไทยสลากกินแบ่งไทยนะคะไผกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะถูกทุกๆรางวัลที่มี รางวัลที่1ถึงรางวัลที่5นะคะเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวเลขท้าย2ตัว ขอให้ถูกให้โดนให้เข้าให้เฮงให้ปังให้รวยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ